สวัสดีครับ
เอ็มแหละคอที่แล้วมันตื้อไปฟังได้วันนี้ว่าจาไม่ได้หรอก
มาดู
โอ้ยเสียเสีย
ผมเตรียมคนปกปีกสอนมึงชัย
โตโตไปมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อืม
คลิปนี้จะมาตั้งกลยุทธ์แบบว่าเหน็บแบบดูถูกนะกูจะดูถูกไง
อืม
ลูกพี่พวกมึงอะ ลูกพี่พวกมึงอะ
ได้เลยกิน
พ่อเฒ่าของลูกพี่พวกมึงไอแลนด์พงแท้ชั้นล่าง ดูคอลูกพี่มึงดิ คอลูกพี่มึงไงจัดแม่
โลกันเลย
คอลูกพี่มึงอะเก็บด้วยนะมี มีทั้งเก็บมีทั้งดำแผงนะเลือดดำเนื้อดำ
มาได้ลงดู ดูคือนอนนี่กันในเจ้า มาจากบ้านน้องแตงก็ ไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟังเลยเพื่อน มั่วกันเต็มเลย
ถ้ามึงไปเป็นลูกน้องไอ้ตรงนั้นกูว่ามึงกลับบ้านดีกว่า เพราะถ้ามึงอาจจะเป็นตอนเรียนปงแท้ด้วยก็ได้นะใช่ป่ะ
ทำไม
เอ้ยกูว่ากลับบ้านดีกว่ากูว่านะ เออแบบว่าทำครอบครัวตนเองแบบว่าดูดีขึ้นดีกว่านะสิ่งของใช้เยอะนะ รู้เรื่องไหม เอ้ยยันแม่ไปนั่งเปรตอยู่ยันแม่ นี่นะ เพราะถ้ามันอะเล่นพุงแท้แล้วคอมันอีกมึงดูมึงดูคอมันปันพอเต้ามันยันแม่ โอ้โหเกล็ดเนื้อดำอะไรมันอีกยันแม่
ลงเราใจกล้าได้สิ โอ้ย
มันเป็นลูกน้องเปรตอยู่ยันแม่งขารุ่นหรือเปล่า
ตกน้ำที่ลอยเนาะ
ยาวหรือเปล่า ถ้ามึงนับถือไอ้ตัวนั้นเป็นลูกพี่มึงนะ กลับบ้านดีกว่าเพราะถ้ามึงปูมึงอาจจะเป็นตอนเล่นพงแท้ด้วย
ไม่บอกเราแต่ไหน บอกเฮียมองมา
แต่มือภาคกับมันดีกว่ากูว่า
ที่บ้าน
ไปเยอะมาเยอะมาเยอะบอก
บัตรสีคนไตโหงมึงนะ
ไม่ว่าจีรักเขามีรอยที่รอยห้าวันนี้พี่
รู้เรื่องนะ
แต่ว่าพี่เล่มาอยู่อย่างนี้ล่ะ
รู้เรื่องนะ
พี่เที่ยวมามัน
โตโตหน่อยนะ
ไม่แพ้แพ้
อันโตมาได้มาทำหน้าเรียนมาได้
ตลกก่อนนั้นตลกก่อน
มานี่มันเดินโตมามัน
ลูกพี่
จับเราเข้าไปแล้ว
ลูกพี่ของแก๊งนั้นยันแม่
อืมนักไปนี่
พอเท่าลูกพี่มัน
มาไม่
ไอแลนด์พงแท้ยัดแม่
ไป
สัญลักษณ์หลักฐานคอ คอลูกพี่มึงอะยันแม่
โตเลยโกงนี่ยา
มีทั้งเกล็ดมีทั้งเลือดดำมีทั้งเนื้อดำยันแม่
เออทำมั่งซึ่งจะตั้งให้แต่ว่าจะ
ดำแผงไงยัดแม่
ละ
ดำเต็มพันเลยยัดแม่เต็มพันดำแผงไง
ทำยากคนนั้นคนนี้
เราทำเป็นอะไรทิ้งโล
จะทำมาไม่เลย
ด้านเจยด้านแกงด้านดองด้านนี้ก็ตำช่วยวิ่งวิ่งไป
เออคนเลย ทำมามั่มเลยนะ